สิ่งที่คนไม่เข้าใจเนี่ยก็คือไม่มีสภาพบังคับอะไรเลยหรอที่จะทำให้การประชุมเนี่ย ประธานทำทุกทางให้การประชุมมันลุล่วงได้หรือว่าแม้กระทั่งให้สวเข้าประชุมเมื่อเช้านี้เนี่ยสวเข้าประชุมน้อยมากอาจารย์มันมีทางไหนไหมคะที่ taxpayer คนเสียภาษีเนี่ยสามารถเรียกร้องตรงนี้ได้
ครับคือ อย่างถ้าเป็นสภาสสเนี่ยเราเข้าใจว่ามีทั้งความรับผิดชอบทางการเมืองและความรับผิดชอบทางกฎหมายนะครับความรับผิดชอบทางกฎหมายก็อย่างเช่นเรื่องอะไร คุณสมบัติต้องห้าม การกระทำต้องห้ามการขัดกันของผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดไปทำมันก็ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายคือเลยไปขึ้นศาลแล้วก็มีมาตรการทางกฎหมายจะเป็นเรื่อง พ้นตำแหน่งถูกตัดสิทธิ์เรื่องอะไรไปแล้วก็มีความรับผิดชอบทางการเมือง
ค่ะ
ซึ่งไอการเข้าประชุมไม่เข้าประชุมเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบทางการเมือง มันไม่ได้บอกว่าให้ต้องเข้าประชุมนะสสอาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ว่าเวลาเอาตัวเลขเอาสถิติมาดูเนี่ยมันก็1เป็นการประจาน2ก็เป็นการให้ข้อมูลกับสาธารณะว่าคราวหน้าจะ ยังเลือกคนนี้อยู่ไหมนะครับเราก็ดูว่ามีชื่อมีทั้งฝ่ายประชาธิปไตยฝ่าย
เช็คกันบ้านสส
ลุงเช็คกันบ้านอันนี้มันก็เป็น กลไกอย่างหนึ่งนะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ยังพูดการเมืองมันเป็นเรื่องของทั้งกฎหมายคือรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องของการเมืองเป็นวัฒนธรรมเป็นเรื่องของ
ธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียมนะซอฟต์ลอว์มีกลไกที่ไม่ใช่กฎหมายต่างๆจำนวนมากมันไม่ใช่มีแค่กลไกกฎหมายอย่างเดียวถูกไหมครับทีนี้อันนี้พูดถึงสภาล่างแล้วพอมาถึงสภาวุฒิสภาเนี่ยปัญหาคือ มันไม่มีไอ้ความรับผิดทางการเมืองตรงนี้ไงเพราะว่า เขาไม่ได้มาจากการ
เลือกตั้ง
เลือกตั้งนะแล้วเราก็บอกว่าทำให้เป็นอิสระอิสระแปลว่าให้ดำรงตำแหน่งครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาอีกเพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องไปหวังเล่นการเมืองเพื่อหวังรอบหน้าอะไรอย่างนี้ปรากฏมันก็กลายเป็น หนาม เรากลับมาก็คือถ้าเป็นอิสระแปลว่ารอบ มีอยู่รอบเดียวใช่ไหมรอบเดียวก็คือ
งั้นทำให้สุดๆเต็มที่ไปเลย
ทำให้สุดๆทำอะไรก็ได้ซึ่งอันนี้มัน ก็ผิดนะฮะถ้าพูดถึงคือมันก็ไม่มีเซนส์เรื่อง accountability เลยแล้วมันก็ผิด หนึ่งคนแต่งตั้งคนเลือกมาก็ไม่ใช่ประชาชน
อืม
สองมาวาระเดียวยังไงก็ไม่กลัวไม่มีการเลือกกลับมาอยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้ มันก็คงต้องมองไปข้างหน้าคือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เปิดพื้นที่ให้ เอาจริงๆเราก็สามารถออกแบบอะไรต่างๆของเราได้นะฮะ เราเคยออกแบบอะไรแปลกๆมาตั้งเยอะ
ค่ะ
ห้ามถือหุ้นสื่อเนี่ยเป็นมาตรการที่แปลกมากในรัฐธรรมนูญไทยน่าจะประเทศเดียวในโลกแหละ
อืม
อืม
ผมคิดว่านะครับ
ค่ะ
คือถามว่าถ้าเกิดจะลอง ถ้าจะลองเอาความรับผิด ในเรื่องการขาดประชุมเนี่ยมากลายเป็นความรับผิดทางกฎหมายคือไปเขียนมาตรการอะไรได้ไหมคำตอบคือมันก็เป็นไปได้คืออันนี้มันอยู่ที่เจตจำนงและนโยบายว่าถ้าทุกคนเห็นตรงกันว่านี่มันควรจะมี แซงชั่นนะมีสภาพเป็นโทษนะ ก็อาจจะต้องลองคุยกันว่าจะทำยังไง
อืม
นะครับ
คุณผู้ชม
จริงๆมันเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้วเปล่าคะเพราะว่าต้องเข้าไปประชุมเพื่อโหวตให้ผ่านอะไรหลายๆอย่างหรือไม่มีเลยเพื่อโอเคแล้วแต่คุณเป็นสิ่งที่คุณต้องกระทำ
คือ เราก็ต้องยอมรับว่าไอ้พวกนี้มันก็คือเราก็แก้ตามสถานการณ์แต่ว่าโดยระบบที่มันถูกออกแบบมาเนี่ย
อืม
มันถูกออกแบบมาโดยข้อสันนิษฐานว่า คนไปลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเดินหาเสียงมันก็ต้องอยากทำงานอยากมีผลงานเพราะว่าอย่างเวลาเข้าประชุมทุกคนก็ต้องอยากอภิปรายเพราะอยากให้กล้องลงเพราะว่าเวลาไปหาเสียงก็จะได้
อืม ค่ะ
ไปเคลมได้ใช่ไหมครับว่าอันนี้ไปทำงานนะมีผลงานนะอันนี้เป็นเสนอกฎหมายของเราอันนี้เป็นคือมันตั้งอยู่บนข้อสันนิษฐานว่าคนที่เข้าไปในนั้นมันก็ต้องอยากทำงานอะ
อืม ทำแล้ว หรือเราลองคิดอีกแบบหนึ่งไหมคะว่า
แต่ ว่าวุฒิสภาคือ ผมไม่คิดว่าเขาไม่ได้อยากทำงานแต่งานเขาอาจจะไม่ใช่การเข้าประชุมงานเขาในครั้งนี้มันอาจจะเป็นการไม่เข้าประชุมมากกว่า
อืม หา
นะฮะ
จริงๆเราต้องเข้าไปประชุมเพื่อหาทางออกไม่ใช่เหรอคะแล้วไม่เข้าประชุมเราจะเจอทางออกได้ยังไงหลายคนในโลกโซเชียลตั้งคำถามนะคะว่าหรือว่าจริงๆแล้วการทำงานของสวเนี่ยเป็น work life balance
<laughs>
ทำในวันที่เราอยากทำหรือเปล่า
ผมขอสนับสนุนอาจารย์ได้ไหมเนี่ยได้ยินผมใช่ไหม
ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอสนับสนุนอาจารย์ว่าความรับผิดชอบในการประชุมเนี่ย
มาค่ะ
จะเป็นสสเลือกตั้งหรือสวไม่ได้เลือกตั้งมาเนี่ย
อืม
มันมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
อืม
วันนี้เป็นประธานเป็นการประชุมรัฐสภานะครับสวจะมาเลือกบอกว่าวาระนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่เข้าเป็นเกมการเมืองสวไม่ควรจะมาเล่นเกมการเมืองอย่างนี้ โดยเฉพาะสวในชุดที่ เคลมอำนาจในการที่จะเลือกนายก รัฐมนตรี นะครับถ้าสวบอกว่า ผมไม่เข้าประชุมเพื่อไม่เลือกนายกซะเลย
อืม
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะหรือเข้าประชุมแล้วงดออกเสียงหรือไม่เข้าประชุมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนายกเนี่ยไม่เป็นไร ผมว่าเอาสู้กันไปถูกไหมครับแต่ว่าในขณะนี้ ฉันเข้ามาเลือกนายกฉันจะมีความรับผิดชอบในการเลือกนายก แต่ การประชุมปกติ ถ้าเป็นเกมการเมืองฉันจะไม่เข้า ไม่ได้นะฮะ ผมว่าเกมการเมืองทั้งหมดเนี่ยประชาชนคาดหวัง ว่าจะเป็นคนเลือกตั้งหรือมาแต่งตั้งมาเนี่ยอย่างน้อยประชาชนก็พูดตรงๆนะสวอาจจะแฟนน้อยแต่คงมีแฟนคลับของเขาแหละ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องมาพูดในสภา ใช่ไหมครับเป็นการประชุมรัฐสภาสวต้องมา
อืม
จะไปบอกว่าไม่ประชุมเพราะว่าวาระนี้ ก้าวไกลเสนอ ผมว่ามันก็คงไม่ใช่นะแต่จะแก้อย่างไรเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์อย่างนะในเมื่อเขาคิดว่าเขาแต่งตั้ง ได้รับการแต่งตั้งมานายเขาไม่ใช่ประชาชน นะครับแล้วเขาไม่ต้องกลับไปเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องกลับไป อธิบายตัวเองกับประชาชน
อืม
นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่การขู่หรือวิชันนะซึ่งผมไม่ชอบนะครับ แต่ว่าเดินถนนมันก็ลำบากนะพี่ๆนะครับเพราะว่าคนก็จะว่าเอาอ่ะเขาคงไม่ไปว่าต่อหน้าผมไม่อยากให้ไปว่าใครต่อหน้านะครับ เพราะว่าผมเองก็เคยเป็นส่วนหนึ่งที่โดนวิชฮันมานะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะอยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ยมันต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหา ใช่ไหมครับถ้าญัตตินี้เข้ามาพูดแล้ว ประธานสภาไม่รับหรือกับจัดการไม่ได้ walk out ซะยังดีกว่าเลย
อืมหมายถึงสว
นะครับ
walk out ใช่ไหมคะยังดีกว่า
สว walk out ซะยังดีกว่าเลยหรือสส บางพรรคอาจจะบอกว่าโอ๊ยพูดไปก็ไร้บอยประธานสภามาเปิดให้ยังไงพูดไปเนี่ยประชาชนไม่ได้อะไรจะ walk out ก็เรื่องหนึ่งหรือพอถึงจุดนั้นประธานสภาท่านวันนอร์จะบอกว่าปิด
อืม
ถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเหมือนกับว่า ไม่มีใครได้พูดเต็มที่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ต้องไปตัดสินกันนะครับเพราะว่า250คนถึงเขาไม่จะกลับไปหาเสียงเลือกตั้ง แต่ว่าเขาเองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านี้ในฐานะที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองแล้วจะมาดูแลผลประโยชน์ของบ้านเมืองในการเลือกนายกรัฐมนตรี
นักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.